เลข 4 หมายถึงคำพูด แต่ถ้ามีมากเกินไปนะคะ ในเบอร์โทรศัพท์มือถือ 7 ตัวสุดท้าย มีผลกับเรื่องความจำค่ะ มาดูกันค่ะว่าเลข 4 ประกบชุดคู่เลขอะไรบ้างส่งผลดี 41 คำพูดน่าเชื่อถือ มีคนเชื่อมั่นศรัทธาในคำพูด 42 ชุดคู่เลขเมตตามหานิยม ชุดคู่เลขนี้ส่งเสริมในเรื่องของการเงินได้ดีมากๆค่ะ 44 ก็ถือว่ามงคลอยู่นะคะ ส่งเสริมในเรื่องของการงาน กระบวนการคิด 45 ผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์และมักจะมอบหมายงานดีๆ ที่บังเกิดผลดีในเรื่องของการเงินให้ 46 คำพูดมีลูกเล่น มีจังหวะจะคนที่ดี บังเกิดผลดีในเรื่องของความรัก และในเรื่องของการเงิน 49 หัวไวพลิกแพลงแก้ปัญหาได้เก่ง บางคนก็คิดเลขไวนะคะ ชุดคู่เลขนี้เหมาะมากๆสำหรับคนที่ใช้กระบวนการคิดนะคะ นอกเหนือจากนั้น 4 ถ้านำประกบกับชุดคู่เลขไหนใน 7 ตัวสุดท้ายของเบอร์โทรศัพท์มือถือ เป็นชุดคู่เลขที่เกิดผลเสียค่ะ